ทุกประเทศ ทุกประเทศนะ <coughs> ญาติโยมคนไทย ทุกๆท่าน วันนี้นะขอเจริญพร เป็นพิเศษในเอง <coughs> เนื่องโอกาส วันสำคัญวันวิสาขบูชา วันนี้สถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลง เพราะว่า มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นวันวิสาขบูชา เราก็ไปเวียนเทียนกันไม่ได้ แม้แต่วันวิสาขบูชาโลกที่เราจัดกันทุกปี ส่วนมากที่เมืองไทยบางปีก็ที่เวียดนามบางปีก็ที่ประเทศศรีลังกาปีนี้จัดไม่ได้เลย เพราะว่าสถานการณ์ไม่อำนวย ที่นี่ <coughs> ในวันวิสาขบูชา เราต้องทำอะไรกันบ้าง ปกติแล้วเราไปเวียนเทียน ไปเวียนเทียนตักบาตรตอนเช้าแล้วก็เวียนเทียน เวียนเทียนอันนี้นะมันเป็นพิธีกรรม เป็นพิธีกรรม เรียกว่า symbolism เป็น symbol เป็นพิธีกรรม เวลาเราไปเวียนเทียนหาเทียนมันมีอะไรมันมีแสงแสงที่มาจากไฟ แสงอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ของพระพุทธเจ้า ปัญญาของพระพุทธเจ้า ที่ <coughs> ที่มีนะที่ที่พระองค์ทรงมี หลังจาก พระองค์ตรัสรู้ ที่พุทธคยาในวันสำคัญวิสาขบูชานี้ คือปัญญาอันนี้คือปัญญาอะไร ปัญญาที่ว่า ความทุกข์ที่เราเจอกันนะจริงๆมันเป็นประสบการณ์สากล ประสบการณ์สากล universal experience ไม่ใช่แค่เราเพราะฉะนั้น ช่วงเรากำลังเจอปัญหาโรคระบาดโควิดนี้ เราจะต้องคิดถึงปัญหาของคนอื่น มากกว่าเดิม ความกลัวที่เขามีความไม่สะดวก เพราะว่าจะต้องอยู่ที่บ้าน ไปไหนมาไหนไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ รายได้ก็ลดลง อ่าอยู่ที่บ้านหงุดหงิด ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความทุกข์เหล่านี้นะ เราหนีไม่ได้ ไม่มีทางหนี พระพุทธเจ้าสอนว่า ตังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญเญยัง ความทุกข์นะต้องทำความเข้าใจมัน หนีไม่ได้ เพราะฉะนั้น อาตมา ขอเชิญญาติโยมทุกท่าน ที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ ชม รายการอาตมานี้ อยากจะให้ ทำใจให้สงบสักนิดหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าก็มีสติหายใจออกก็มีสติ จิตหงุดหงิด ก็มีสติ จิตฟุ้งซ่านก็มีสติไม่พอใจก็มีสติ นะ จิตโดก็มีสติ หลังจากมีสติแล้วไปคิดถึงคนอื่น เพื่อนบ้าน ก็เหมือนกัน ต้องอยู่ที่บ้านเหมือนเราบางคนอยู่ที่บ้านไม่ได้เพราะเพราะต้องไปทำงาน หยุดไม่ได้ ไปทำงานในช่วงอันตราย ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายเหมือนกับหมอเหมือนกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้นะ พยาบาลอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ความทุกข์เหล่านี้เหมือนกับเรามองเห็น โควิด สิบเก้า ก็ได้ ไปถึงลามไปถึงประมาณ ประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบ คนติดเชื้อเป็นล้านนะหลายล้าน ว่าที่ มีสถิติ มีบันทึกประมาณสามล้านกว่าจริงๆคงมากกว่านี้แน่นอน มากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าการทดลอง มันไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้น ที่ว่าความทุกข์นะ ความทุกข์เป็น สิ่งสากลนะมัน มองเห็นไม่ยากเลย มองเห็นไม่ยากเลย แล้วก็เราจะต้องกำจัดมันยังไงอ่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องใช้ปัญญากับกรุณาปัญญาก็คือเห็นว่าไม่ใช่แค่เรา ปัญหาโรคระบาด และก็ปัญหาเศรษฐกิจที่จะตามมา มันไม่ใช่แค่เรา อันนี้เรียกว่าปัญญา ปัญญาอันนี้นะช่วยได้ไม่ใช่ปัญญาที่มาจาก เราไปเรียนที่มหาลัยแล้วได้รับปริญญามาอาตมาได้รับมาจาก ได้รับปริญญาเอกมาจากมหาลัยออกซ์ฟอร์ด แต่อันนี้นะมันเป็น ความรู้ที่มาจากหนังสือ ความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนปัญญาที่มาจากการตรัสรู้ของพระองค์ เป็นปัญญาที่ที่ มองเห็นปัญหาของคนอื่นปัญหาของตัวเอง ความเกี่ยวเนื่องกัน นะ อันนี้เป็นปัญญาแล้วก็จะต้องฝึกจิตอย่างไรต้องฝึกจิต ให้มีน้ำใจที่เราเรียกว่ากรุณา ความเอ็นดูความสงสาร จะเรียกว่าเมตตาก็ได้ เมตตาก็ได้ต้องมีน้ำใจอันนี้วันนี้ <coughs> เลขาธิการสหประชาชาติ นะ ท่านก็ออกสาร ส่งสารถึงชาวพุทธทั่วโลก ท่านเอ่ยถึงในสารของท่านว่า intolerance and inequality ปัญหาสองอัน intolerance ก็คือความ ไม่อดทนกันความเสียอารมณ์ง่าย ความหงุดหงิดง่าย ความโมโหง่าย ระหว่างบุคคลนะ ระหว่างบุคคล ระหว่างครอบครัว ระหว่างกลุ่ม ระหว่างประเทศระหว่างศาสนา ความไม่อดทน ความเสียอารมณ์ง่ายอันนี้มันเพิ่มขึ้นเยอะเพราะฉะนั้น <coughs> ท่าน เลขาธิการบอกว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่บอกว่า อวิหิงสา ไม่ต้องใช้การรุนแรงไม่ต้องมีความรุนแรงต่อกันแทนที่จะไม่มีความรุนแรงต่อกัน จะต้องมี น้ำจิตน้ำใจต้องมีเมตตา ซึ่งกันและกัน คำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ มีคุณค่ามากกว่าเดิมมากกว่าเวลาอื่น ที่สองก็คือ inequality ความไม่เสมอภาพกัน เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องโอกาส ในชีวิต ความไม่เท่าเท่าเทียมกันมันเพิ่มขึ้นเยอะๆที่นี่นะ เราจะดีคนเดียวเราจะรวยคนเดียวคนอื่น จะแย่ขนาดไหนไม่สนใจ เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคนอื่นเดือดร้อนเขาก็จะเดือดร้อนด้วยถ้าคนอื่น เศรษฐกิจดีเราก็จะดี ดีขึ้นง่าย ทำไมถ้าเข้าไปเรียนที่มหาลัยออกซฟอร์ดมหาลัยฮาร์วาร์ดเคมบริดจ์ หรือว่ามหาลัยยอดเยี่ยม ในเมืองไทย มันดีอะไรดีว่าเพราะว่าทุกคน มันเก่ง เราไปอยู่ในนั้นนะนะ เราก็เก่งไปด้วย ทุกคนขยันเราไปอยู่ในนั้นเราก็มีจิตใจที่อยากจะขยันไปด้วย ทุกคนมีน้ำใจเราก็มีจิตใจที่จะ มีมีน้ำใจ เหมือนเขา พระครูบาบุญชุ่ม ที่ปฏิบัติอยู่ในถ้ำองค์เดียวปีปีกว่าแล้วนะท่านสอนอยู่ตลอดว่า ท่านไปโน่นมานี้นะ ไปโปรดญาติโยมท่านไม่ได้ไปหาเงินหาทอง ท่านไปหาอะไรไป หาน้ำใจ น้ำใจเพราะ ว่ามันหายาก น้ำใจอันนี้ มาจากสติมาจากปัญญา มาจากเมตตานะฉะนั้นวันนี้ให้ระลึกถึงที่ เจ้าชายสิทธัตถะ หรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเสียสละ เพราะว่ามีน้ำใจ สำหรับ คนทั่วโลกนะ ทางคนทางเทวดามนุษย์โลกแล้วก็ ทาง พระพรหมทางเทวดาทั้งหมด อยากจะช่วยเหลือคนอื่น คิดถึงปัญหาท่าน คิดถึงปัญหาคนอื่นคิดถึงความทุกข์คนแล้วอยากจะช่วยน้ำใจอันนี้แหละ Service to other ที่ เลขาธิการสหประชาชาติเอ่ยถึงวันนี้ เอ่ยถึงวันนี้ท่านบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้นะ เราต้องนำมาใช้ นำมาใช้ในเวลาที่เป็นวิกฤตแบบนี้ ยิ่งสำคัญ ต้องนำมาใช้ เพราะฉะนั้นอาตมา ขออวยพร ขอกล่าวถึงอำนาจของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็บุญคุณ ของทุกๆท่านที่ได้สร้างมาที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่แข็งแรงจิตใจที่สงบ ที่ความสามารถ คุมจิตคุมใจตัวเอง และก็สามารถสร้างคุณูปการ ให้สังคมประเทศชาติและก็ทั้งโลก ทุกท่านเถิด